กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองในระดับชั้นป .สาม ที่เคารพนะคะ และลูกๆที่คิดถึงทุกคนเลย เออ คิดถึงก็ไม่เป็นไร อดใจไว้ก่อนนะคะลูก อ่าสำหรับวันนี้ครูแจ่มก็ต่อเลยนะลูกนะ อ่า เป็นการเรียนในวิชาสังคมศึกษานะคะ อ่า ในหัวข้อสาระที่สองลูกหน้าที่พลเมืองนะลูกนะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สองก็คือระบบประชาธิปไตยอีกนะลูกนะ ประชาธิปไตยในชั้นเรียน อ่า ในชั้นเรียนไม่มีก็อยู่ประชาธิปไตยในบ้านก็ได้ ในโรงเรียนชุมชนนะลูกนะ อ่า แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์ไปก่อนนะคะ อ่า นักเรียนตั้งใจนะลูก ก็มีอยู่ที่บ้านก็คือชั้นเรียนของนักเรียนนั่นแหละอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็โรงเรียนเราไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเนื้อหามันต้องเรียนแบบนี้ แล้วก็ชุมชนนะลูกนะ อ่า ไปเลยลุย หัวข้อก็คือการออกเสียงโดยตรงและการออกเสียง เลือกตัวแทนออกเสียงนะคะ คือการออกเสียงโดยตรงก็ตัวเรานี่แหละนะ แล้วก็การออกเสียงเลือกตัวแทนออกเสียงนะคะ ก็มีตัวแทนเราไปนะคะทำเพื่อส่วนรวม อ่า สองจุดหนึ่ง การออกเสียงโดยตรง อ่า เราเรียนดูนะ กูจะไปอย่างเร็วนิดนึงนะคะลูก การออกเสียงโดยตรง ไม่ยากไม่ยาก โดยตรงยังไงคะ อ้าว การออกเสียงโดยตรงเป็นการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น แล้วก็ตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยตนเอง อ่า ตัวด้วยตัวเราเองไม่มีคนอื่นมา มาคิดแทนเรานะคะ โดยตรงเลย ความคิดเป็นของตัวเองนะจ๊ะ อ่า คิดให้ดี คิดให้รอบคอบนะคะ คิดก่อน คิดก่อนพูด คิดก่อนตัดสินใจใช่ไหมคะ อ่า ไม่เป็นไร ต่อไปการออกเสียงโดยตรงในชั้นเรียน เช่น การเลือกหัวหน้าห้อง เออ การเลือกหัวหน้าห้องนะ เราเลือกที่หัวหน้าห้อง สมมติว่าคนที่หนึ่งที่สองที่สามเสนอขึ้นมา อ่า เลือกหัวหน้าห้อง แล้วก็พวกเรานี่แหละ มีห้องนี้มีสามสิบคน อ่า แล้วก็มีบัตรให้มาลงคะแนนเสียง อ่า ใครได้เลือกเป็น ใครได้เลือกนับคะแนนออกมาแล้วนะคะ นับคะแนนมาแล้วได้เยอะน้อยเยอะๆ เสียงข้างมาก อ่า เป็นหัวหน้าห้องไป อ่า เสียงรองลงมาก็เป็นคนรองที่หนึ่ง คนรองที่สอง อันนี้เป็นการเลือกหัวหน้าห้องใช่ไหมลูก อันนี้ระบบประชาธิปไตยนะ การออกเสียงโดยตรงในชั้นเรียนนะคะ อ่า การออกเสียงโดยตรงในโรงเรียน เออ การออกเสียง การออกเสียงโดยตรงในโรงเรียน เช่น เมื่อก็แจมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วใช่ไหม เช่น การเลือกประธานนักเรียน นั่น เข้าคูหากาเบอร์เดียว เห็นไหม อ่า มีถือบัตรลง บัตรเลือกตั้ง โรงเรียนเวลาเราทำเห็นไหม เหมือนกันเลยเนี่ยนะ เราก็มี มีที่ลงคะแนน มีที่กากบาท มี มีทุกอย่างเลย เหมือนจะจำลองเหมือนเลือกจริงๆเลย การเลือกประธานนักเรียนใช่ไหมคะ มีแถลงนโยบาย มีเช็คชื่อ มีอะไรหมดเลย เช็คชื่อ รับบัตร เข้าคูหากาเบอร์เดียวใช่ไหมคะ เออ ตรงนี้ แล้วก็ นับคะแนนให้เห็นกันชัดเจนเลย แล้วประกาศออกมาเป็นทางการเดี๋ยวนั้นเลยได้ใครได้เสียงข้างมากก็เป็นประธานนักเรียนนะคะใครประธานรองคนที่หนึ่งที่สองก็รองไปนอกนั้นก็เป็นคณะกรรมการของโรงเรียนไปใช่ไหมคะอ่านักเรียนปฏิบัติได้ข้อนี้เคยทำอยู่แล้วนะ การออกเสียงโดยตรงในชุมชนเช่น เออการเลือกผู้ใหญ่บ้านอ้าวอันนี้เลือกผู้ใหญ่บ้านต้องเป็น เป็นระบบเลยนะการเลือกผู้ใหญ่บ้านนะคะต้องมีการมีคณะกรรมการนะคะมีชาวบ้านมาลง หมู่บ้านไหนใครเป็นยังไงมีสำเนาทะเบียนบ้านอันนี้ต้องทำการออกเสียงโดยตรงในชุมชนเนี่ยอันนี้เป็นระดับของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเห็นไหมชุดกากีมีข้าราชการใช่ไหมลูก อ่าอันนี้ต้องทำอย่างดีนะต้องทำอย่างรัดกุมเลยนะคะกำหนดเวลาเปิดเวลาลงคะแนนกำหนดเวลาปิดหีบอะไรเงี้ยต้อง ต้องมีกฎเกณฑ์นะคะมีกฎเกณฑ์มี ระเบียบอย่างแน่อย่างแน่นเลยล่ะ นะคะมีผู้รับผิดชอบมีคนนับคะแนนมีเจ้าหน้าที่ต้องรัดกุมนะคะนี่เพราะว่าเป็นเลือกผู้ใหญ่บ้านนักเรียนดูนะ ต่อไปการเลือกตัวแทนออกเสียง การเลือกตัวแทนออกเสียงคือเลือกบุคคลที่เป็นตัวแทนไปออกเสียงหรือเข้าไปตัดสินใจเรื่องหนึ่งเรื่องใดแทนคนส่วนใหญ่อ่านี่ตัวแทนแล้วนะการเลือกตัวแทนออกเสียงนะคะ หนึ่งลักษณะของตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียน นะลักษณะตัวแทนประธานนักเรียนประสานงานระหว่าง อ่ะนี่แสดงว่าประธานนักเรียนมีประธานนักเรียนแล้ว นะประธานนักเรียนก็ประสานงานระหว่างนักเรียนกับครูส่งเสริมนโยบายประโยชน์ของโรงเรียนใช่ไหม อ่ะทีนี้ลักษณะตัวแทนในชั้นเรียนของโรงเรียนอ่ะลักษณะตัวแทนอ่ะหัวหน้าห้องก็ได้ ถ้าเป็นตัวแทนตัวแทนประธานนักเรียนนั้นตัวแทนทั้งโรงเรียนใช่ไหมอันนี้หัวหน้าห้องอ่าหัวหน้าห้องเช่นป สามทับหนึ่งทับสองทับสามแต่ละห้องมีหัวหน้าห้องอยู่ใช่ไหมคะประสานงานระหว่างนักเรียน กับครูดูแลชั้นเรียนอ่านี่นี่ นี่ลดลงมานิดนึงนะตัวลักษณะตัวแทนหัวหน้าห้องทุกห้องใช่ไหม อ่าต่อไปลักษณะตัวแทนในห้องเรียนของโรงเรียน อ่าลักษณะตัวแทนก็คือคณะกรรมการห้องเรียนหรือโรงเรียนทำหน้าที่ต่างๆทำหน้าที่ด้านต่างๆของหัวหน้าห้องหรือประธานนักเรียนใช่ไหมคะ อ่ะก็คือหมายความว่าทำงานร่วมกันนะลูก สองลักษณะของตัวแทนในชุมชน อ่ะลักษณะตัวแทนการเลือกตัวแทนหมู่บ้านหรือตัวแทนชุมชน เป็นการทำกิจกรรมต่างๆแทนสมาชิกในหมู่บ้านใช่ไหมคะอย่างในหมู่บ้านก็ต้องมีตัวแทนมาทำงานแทนกันในส่วนรวมใช่ไหมลูกอ่ะลักษณะตัวแทนนะ อ่ะต่อไป ออกเสียงโดยตรงอ่ะนี่การออกเสียงโดยตรงก็คือหัวหน้าห้อง กับประธานนักเรียนนี่โดยตรงเลย อ่ะทีนี้ ตัวแทนเลือกตัวแทน ไปทำหน้าที่ ก็คือคณะกรรมการกีฬาสีต่างๆเห็นไหมเวลาเรามีกีฬาสีเห็นไหม อ่านี่นี่เป็นตัวแทนตัวแทนนะ อ่าต่อไป การเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการเลือกตัวแทนในชั้นเรียนและโรงเรียน การเปลี่ยนแปลงในชั้นเรียนดูนะลูก อ่าเปลี่ยนหัวหน้าห้อง เปลี่ยนหัวหน้าห้องเปลี่ยนหัวหน้ากลุ่ม เช่น มีผู้นำทำหน้าที่ตัวแทนประสานงานระหว่างครูกับนักเรียน นะคะอยู่ในความสงบใช่ไหมคะอ่าเวลาเปลี่ยนแปลงหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าห้องนะ อ่าทีนี้การเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนมีอะไรบ้างการเปลี่ยนแปลงในโรงเรียนเช่นเปลี่ยนประธานนักเรียนอ่า เปลี่ยนคณะกรรมการบริหารโรงเรียน เช่นมีส่วนร่วมในการเสนอนโยบาย งานในโรงเรียนใช่ไหมคะ อ่าการเลือกผู้นำหรือตัวแทนในโรงเรียนและการเปลี่ยนแปลงนะคะอ่า หนึ่งลักษณะของผู้นำในชุมชน เช่นอะไรบ้างในชุมชนอ่าในชุมชนก็คือผู้ใหญ่บ้าน นะคะหนึ่งผู้ใหญ่บ้านปกครองดูแลความสงบของ ลูกบ้านใช่ไหมคะอ่าผู้ใหญ่บ้านก็เหมือนพ่อบ้านอ่ะในแต่ละบ้านก็มีพ่อบ้านใช่ไหม อ่าพอมีพ่อบ้านหลายๆรวมหลายๆบ้านก็เป็นผู้ใหญ่บ้านต้องเป็นผู้ดูแลใช่ไหมลูกความสงบของลูกบ้านนะคะ ต่อไปกำนันกำนัน กำนันดูแลความรับผิดชอบของตำบลประสานงานในอำเภอ อย่างอย่างของเรานี่กรุงเทพมหานครก็เรียกว่าแขวงใช่ไหมนักเรียนแขวงคูหาสวรรค์เนี่ยแขวงแขวงก็คือตำบลน่ะลูก นั่นแหละก็มีกำนันดูแลนะคะถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะเห็นกำนันผู้ใหญ่บ้านชัดเจนนะผู้ใหญ่บ้านของตำบลประสานงานกับ อำเภอนะคะอำเภอ ทีนี้ ต่อไปข้อที่สามนายกองค์การบริหารส่วนตำบล พัฒนาตำบลส่งเสริมอาชีพในชุมชนนะคะอันนี้ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะเห็นชัดเลยนะลูก อ่าสี่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่าในโตขึ้นมาแล้วนะ จากจาก อำเภอนะ อันนี้เป็นตำบลอาชีพชุมชนบริหารในจังหวัดนะลูกอำเภอและเป็นจังหวัดพัฒนาจังหวัดในด้านต่างๆนะลูกนะโตขึ้นมาเรื่อยๆ พอพัฒนาเสร็จ อ่าการออกเสียงโดยตรง ก็คือสมาชิกในหมู่บ้านเลือกผู้ใหญ่บ้านอันนี้โดยตรงนะลูกนะ ต่อไปเลือกตัวแทนไปทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านอ่าทั้งหมดเลือกกำนันอ่าเพื่อจะหาตัวแทนใช่ไหม อ่าทีนี้การเปลี่ยนแปลงในชุมชน อ่ามีการพัฒนาสวนสาธารณะให้ร่มรื่นอ่าดูนะอันนี้ว่าเขาเรียกว่าการพัฒนาใช่ไหมคะ อ่ามีการพัฒนาสวนสาธารณะให้ร่มรื่น ส่งเสริมด้านการศึกษา ส่งเสริมอาชีพ อ่าดูนะลูก สองจุดสาม วิธีการเลือกตัวแทนอย่างถูกต้องและเหมาะสม ลักษณะบุคคลที่เราเลือกเป็นตัวแทนแล้วก็เลือกบุคคลที่มีลักษณะดังนี้อ่าดูนะคะเลือกอย่างไร อ่าเลือกคนมีความรู้ความสามารถใช่ไหมลูกอ่ามีความรู้ความสามารถนี่ต้องอันดับหนึ่งเลยนะ อ่าต่อไปมีความคิดสร้างสรรค์ มีความซื่อสัตย์สุจริตข้อนี้สำคัญนะคะข้อนี้สำคัญ มีความซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยนี่สำคัญมากเลยนะการที่เราทำอะไรมีความซื่อสัตย์อะนะคะก็ให้เกียรติเราทำอะไรเราก็สบายใจนะเราทุจริตเมื่อไหร่อะนะคะชุมชนก็ก็ไม่ดีแหละนะคะอ้าวสำคัญทุกข้อเลยมีความเสียสละคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักนะเราจะเห็นแต่ประโยชน์ของเราไม่ได้ทุกวันนี้นะบ้านเมืองที่วุ่นวายมากเนี่ยเพราะว่าเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนใช่ไหมหลายๆอย่างแล้วปัญหามันก็เกิดนะแม้กระทั่งคำพูดอ่ะบางทีก็เห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนนะคำพูดพูดมากๆฟังแล้วฟังแล้วมันไม่ค่อยสงบนักเรียนนะคะมีความเสียสละคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักข้อนี้ก็สำคัญทุกข้อเลยนักเรียนหนึ่งความสามารถสองความคิดสร้างสรรค์ความซื่อสัตย์สุจริตความเสียสละคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะสำคัญทุกข้อเลยอ้าวเคารพในความคิดเห็นของผู้อื่นและรับฟังความคิดเห็นอย่างมีวิจารณญาณนะห้าข้อนี้สำคัญทุกข้อเลยนะลูกนะเออถ้ามีห้าข้อนี้นะวิธีการเลือกตัวแทนอย่างถูกต้องและเหมาะสมแน่นอนนะคะห้าข้อนะคะ สองจุดสี่ ความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกผู้แทนออกเสียงนะลูกนะอันนี้ดูความแตกต่างนะลูกเดี๋ยวมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะนะกิจกรรมมันก็มีที่ครูแจ่มพูดนี่แหละนะ สองจุดสี่ ความแตกต่างของการออกเสียงโดยตรงกับการเลือกผู้แทนออกเสียงเอออ่ะทีนี้ดูนะการออกเสียงโดยตรงหนึ่งการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานความคิดเห็นของตัวเองตัวเรานี่แหละแต่ถ้าเป็นตัวแทนก็คือการเลือกตัวแทนออกเสียงหนึ่งการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานความคิดเห็นของตัวแทนเออของส่วนรวมแต่คนที่เป็นเป็นตัวแทนนั้นจะต้องมีหลักห้าข้ออยู่แล้วนะคะเออต่อไปการออกเสียงโดยตรงข้อที่สองทุกคนมีบทบาทในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆด้วยตนเองนะลูกนะอ่ะอีกข้อหนึ่งเป็นเอ่อเลือกตัวแทนออกเสียงตัวแทนมีการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆแทนเราได้นะคะต้องคิดเป็นนะอย่างบอกไปแล้วห้าข้อข้อสามใช้ได้ดีกับชุมชนขนาดเล็กที่มีความที่มีคนไม่มากนักเอออันนี้ถ้าเราตัดสินใจด้วยตัวเองออกเสียงโดยตรงเนี่ยเราก็ต้องใช้ได้ดีกับชุมชนขนาดเล็กนะคะมีคนไม่มากนักแต่ถ้าเป็นตัวแทนออกเสียงข้อที่สามก็คือใช้ได้ดีกับชุมชนขนาดใหญ่ที่มีคนอยู่จำนวนมากนะคะอ่าต่อไปข้อที่สี่ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อความคิดเห็นของตนเองใช่ไหมลูกเออทีนี้อันนี้ออกเสียงโดยตรงใช่ไหมคะทีนี้ถ้าตัวแทนตัวแทนดูแลรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกในสังคมนะคะนี่เราไม่คิดเข้าตัวเรานะตัวแทนก็ต้องดูแลสมาชิกนะคะและรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกในสังคมนะคะนี่คือความแตกต่างนะต่อไปคุณครูก็มาสรุปออกเสียงโดยตรงและการคัดเลือกตัวแทนออกเสียงนะคะการออกเสียงโดยตรงและการเลือกตัวแทน ออกเสียงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยนะลูกนะ การออกเสียงโดยตรงกับการเลือกตัวแทนออกเสียงเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการประชาธิปไตยนะคะ นักเรียน การบ้านนะคะไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะลูกเห็นนักเรียนโอ้ยการบ้านนะไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจหรอกดูนะอ่านหน้าร้อยสิบสองลูกเปิดหนังสือขึ้นมาไม่ยากไม่ยากต้องทำลูกนักเรียนต้องทำไม่ทำไม่ได้ไม่รู้เอาอะไรมาดูนะ ก็เหมือนประเมินตัวเองนะลูกหน้าร้อยสิบสอง อ่ามีข้อใหญ่แค่สามข้อนักเรียนดูความเหมือนกับความ การออกเสียงโดยตรงกับการเลือกผู้แทนออกเสียงมันที่ครูแจ่มพูดมาทั้งหมดนั่นแหละลูกนักเรียนก็มาดูอะไรที่เหมือนคือกระบวนการประชาธิปไตยที่เหมือนใช่ไหม อ่ะทีนี้พอร้อยสิบสามอีก ร้อยสิบสามก็คือเป็นคำถามท้ายบทก็เหมือนกับหลังเรียนนั่นแหละใช่ไหมสิบข้อ อ่าสิบข้อนักเรียนก็อ่านให้เข้าใจนะนักเรียนต้องอ่านเรื่องข้างหน้าด้วยนะลูกนะ การส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยนักเรียนต้องอ่านข้างหน้ามาด้วยนะลูก การมีส่วนร่วมเป็นอย่างไรนักเรียนต้องอ่านมานะ อันนี้สิบข้อแล้วก็ ส่งใน Classroom มานะลูกทำให้ชัดเจนมาแล้วก็เดี๋ยวท้ายบทแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลย ในในคลิปต่อไปอีกเพราะว่าเดี๋ยวมีสอบปลายภาค นะคะปลายภาคเรามีสอบอีกเราต้องมาเฉลยกันสดๆนี่แหละ นะนักเรียนนักเรียนต้องอ่านให้ดีแล้วก็อย่าลืมทำทำไปก่อนครูแจ่มแล้วก็วันวันไหนที่คุณครูแจ่มมีคลิปครูแจ่มมาเฉลยนักเรียนแต่ต้องเลยช่วงนี้ไปก่อนนะคะลูก นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะอ่าประชาธิปไตยในชั้นเรียน โรงเรียนและชุมชนนะตอนนี้เราไม่มีชั้นเรียนไม่มีโรงเรียนเราอยู่ที่บ้านนะคะลูกนักเรียนก็ทำมาให้ดีแล้วคุณพ่อคุณแม่ให้น้องอ่านเสียงดังๆนะคะ เพราะทักษะการอ่านเนี่ยมันก็ไม่มีหรอกนะมันวัดกันไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าคิดว่านักเรียนป .สาม มันคงอ่านได้แล้วเพราะว่าเนื้อหาอันนี้ที่เราจะต้องตอบได้นะคะระบบประชาธิปไตยมีอะไรบ้างนักเรียนต้องตอบให้ได้นะที่ในคลิปครูแจ่มก็คือครูแจ่มก็ย่อให้นักเรียนสั้นๆอยู่แล้วนักเรียนต้องไปอ่านเติมให้เต็มนะคะอันนี้ขอฝากท่านผู้ปกครองนะคะ อ่าให้นักเรียนอ่านเยอะๆนะคะดูแลเรื่องการเขียนลายมือนิดนึงนะคะช่วยกันตอนนี้คิดว่าร่วมด้วยช่วยกันนะคะ คิดว่าคุณพ่อคุณแม่บางบางคนก็ดูแลอย่างดีเลยนะคะแต่นักเรียนอย่าดื้อนะลูกนะเชื่อฟังตัวเองอ่ะนะต้องเชื่อฟังตัวเองแล้วก็เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แล้วก็อยู่ด้วยตัวเองนะลูกนะแล้วก็อย่าลืมความปลอดภัยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ด้วยนะลูกนะขอให้ท่านผู้ปกครอง อ่าครูแจ่มอวยพรให้ทุกคนมีความสุขอยู่ที่บ้านทั้งครอบครัวเลยนะคะสำหรับครูแจ่มวันนี้ก็จบเป็นเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ